สวัสดีครับชาวราศีเมษ นี่คือเดินตามดวงโดยอาจารย์นันทพัทธ์ บัณฑิตนะครับ โหราศาสตร์ไทยนะครับมันคือสถิติที่มีความแน่นอนอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่จะมาเทียบกับความแม่นไม่แม่นมากน้อยเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราพยากรณ์ทางช่องทางนี้มันคือภาพรวมของดวงชะตา ชาวราศีเมษนะครับตั้งแต่วันที่ 15 นี้จนถึง 30 มิถุนายน 2568 ดวงภาพรวมของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยครับ สิ่งที่ท่านจะรับฟังต่อไปนี้นะครับสามารถเอาไปปฏิบัติเอาไปป้องกันเอาไปหวังผลเอาไปเสริมดวงชะตาได้นี่คือการดูดวงแบบมีประโยชน์นะครับก็คือรับฟังเปิดใจถ้าชอบลองทำตามถ้าไม่ชอบฟังไปมันอาจจะเข้าไปกระตุ้นทำให้ท่านเกิดความระมัดระวังในบางเรื่องที่นักพยากรณ์ได้เตือนท่านนะครับ และมันอาจจะไปสร้างความสำเร็จให้กับท่านในบางจุดในชีวิตของท่านได้ถ้าท่านลองเปิดใจและทำตามดูนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ ภพที่ชื่อว่าสหัชชะสหัชชะแปลว่าการเดินทางการติดต่อ การประชาสัมพันธ์การค้าการขายเพื่อนฝูงญาติพี่น้องสังคม connection พระอาทิตย์ มาจากภพที่ชื่อว่าปุตตะ ปุตตะคือโชคลาภความสำเร็จเด็กน้อย เด็กรุ่นน้องลูกหลานบุตรบริวาร ความหมายของดาวพระอาทิตย์คือหน้าที่การงาน ตำแหน่งงานที่ท่านทำเป็นประจำหรือเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องทำถ้าเป็นส่วนในร่างกายของคนเรานะครับมันแปลว่าหัวใจ สมอง เส้นเลือดใหญ่ ระบบเผาผลาญนะครับระบบไขมันความดัน อะไรพวกนี้นะครับ และณตอนนี้นะครับพระอาทิตย์เดินไปสู่ภพภูมิที่ค่อนข้างจะสวยงาม และไปเจอดาวที่ดีนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีและก็ดาวพุธดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่เป็นดาวแห่งความมั่นคงเป็นดาวแห่งการให้โชคให้ลาภของดาวพระอาทิตย์ดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจาสื่อสารผลประโยชน์ทางด้านการค้าการขายการติดต่อ พระอาทิตย์ไปจรอยู่ตรงนี้นะครับและไปเจอดาวสองดวงนี้มันก็จะส่งผลประโยชน์ส่งผลดีให้กับท่านในหลายด้านหลายมิติในชีวิต แต่มีข้อแม้นะครับ เมื่อดาวมันมาแบบนี้ชาวราศีเมษจะต้องลงมือไปกระทำตามดาวที่เขามากระทบกันด้วยนะครับชาวราศีเมษนะครับใครที่จะต้องเจอผู้คนเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอสังคมที่จะต้องติดต่อค้าขายติดต่อการเจรจาในเชิงผลประโยชน์นะครับช่วงนี้ขอเลยว่า ชาวราศีเมษนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำคือแต่งตัวให้ดีที่สุด เวลาถ้าท่านจะต้องเจอผู้ใหญ่เจอสังคมที่จะต้องติดต่อค้าขายเจรจา ท่านจะต้องเนียบที่สุดมีมารยาทที่สุดนะครับและทำตัวให้สะอาดสะอ้านอยู่ในบทบาทที่ภูมิฐานตามตำแหน่งหน้าที่สังคมของท่านที่สุด แล้วสิ่งที่ท่านจะได้คือ จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่านะครับท่านจะได้รับโอกาสการเซ็นสัญญาต่างๆหรือการดีลงานต่างๆที่มันโอเคมากกว่าไม่โอเคนะครับ ขอให้ท่านทำสิ่งนี้ทำตามดวงแม้ว่าดวงจะบอกว่าท่านมีโอกาสต่างๆในสังคมทางด้านบวกแต่ถ้าท่านไม่ทำตัวตามดวงมันก็แค่โอกาสมันมานะครับพอสักพักหนึ่งมันก็ไปแบบนี้นะครับเราเรียกว่าเดินตามดวง ต่อไปนะครับชาวราศีเมษเวลาที่ท่านไปออกสังคม ไปงานต่างๆนะครับช่วงนี้ท่านจะรู้สึกได้เลยว่ามีคนให้เกียรติท่านเมื่อท่านรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่นะครับหรือว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ให้ชาวราศีเมษปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่านี้สร้างมาตรฐานให้ดีกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาดาวมันไปแล้วนะครับมันจะได้เก็บความรู้สึกดีๆแบบนี้ไว้มันจะได้เก็บมาตรฐานภาพจำแบบนี้สำหรับท่านไว้ตลอดไปนะครับแม้ว่าดาวมันจะเดินเสียความดีมันก็ยังอยู่ถ้าท่านเริ่มต้นตอนนี้ที่ดาวมันส่งตัวท่านเองนะครับ ถ้าท่านไปเจอศัตรูในสถานที่ที่ท่านจะต้องไปออกงานหรือจะต้องเดินทางไปเจอคนที่ท่านไม่ชอบหรือเขาไม่ชอบท่านช่วงนี้เตือนเรื่องหนึ่งนะครับ ยอมนิดหนึ่งพยายามอ่อนน้อมถ่อมตน เก็บความแค้นเก็บความคิดไม่ดีไว้ในใจนะครับเดี๋ยวพอเวลาดาวมันย้ายไปมันอาจจะจบสวยก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามันจบไม่สวยเนี่ยท่านจะไปเคลียร์กันไปปะทะกันจะใช้เหตุใช้ผลแบบไหนก็แล้วแต่ ท่านพยายามทำวันหลังนะครับอย่าทำช่วงนี้เพราะดาวมันสวยอยู่ถ้าท่านทำช่วงนี้มันเสียดายดวงดาวที่ย้ายมาให้ผลกับท่านเป็นราชาโชคนะครับ ราชาโชคแปลว่าโชคที่ได้มาแบบง่ายๆบวกกับดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งการมีชื่อเสียงดาวแห่งเครดิตในสังคมนะครับแปลว่าท่านจะได้เครดิตได้หน้าได้ตาในสังคมแบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัวเพราะมันเป็นดาวตำแหน่งที่ชื่อว่าราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ที่ย้ายมานะครับไปเจอกับดาวพฤหัสบดีเมื่อพระอาทิตย์ไปเจอกับดาวพฤหัสแปลว่าท่านจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้คุณ ทางด้านการศึกษาทางด้านโอกาส ทำให้ท่านได้รับความมั่นคงต่างๆแต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยมันเดินแค่30วันนะครับการพยากรณ์ในคลิปนี้มันแค่วันที่15ถึงวันที่30มันจะเหลืออีกประมาณสัก15วันนะครับของเดือน กรกฎา ประมาณวันที่14กรกฎาคมท่านก็ย้ายแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ท่านก็ต้องกอบโกยนะครับต้องถือโอกาสใช้ดวงชะตาดวงนี้อุดหนุนตัวท่านทำตามดวงของท่านให้มันได้ผลตามดาวที่มันย้ายมานะครับข้อ1ทำยังไง เจอผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตนเยอะๆเจอเรื่องการศึกษาพยายามอัปเดตชีวิตเยอะๆและพยายามตั้งเป้าชีวิตไว้ให้ได้นะช่วงนี้นะครับใครที่ไม่เคยตั้งเป้าไม่เคยตั้งจุดหมายพยายามไว้ฉันจะเริ่มออกกำลังกายก็ทำให้มันจริงจังฉันจะนอนเร็วตื่นเช้าจะต้องอัปเดตชีวิตหาหนังสือมาอ่านพยายามหาความมั่นคงอะไรใหม่ๆหรืองานเก่าๆพยายามทำให้มีมาตรฐานมากกว่าเดิมทำเลยช่วงนี้ดาวมันส่งดวงมันดีทำแล้วมันดีมันได้มันสำเร็จนะครับ ต่อไปนะครับพระอาทิตย์เนี่ยมันมาเจอดาวพุธดาวพุธแปลว่าการพูดจาการสื่อสารดาวพุธเนี่ยมันเดินสวยมากช่วงนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะครับพูดจาให้เป็นหลักเป็นการพูดจาให้มีขั้นตอนพูดจาให้มีเหตุมีผล ผู้ใหญ่ฟังก็รักเด็กน้อยฟังก็ชื่นชอบ คนทั่วไปฟังก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้เขาพูดจาอะไรมันน่าฟังมีเหตุมีผลมีองค์ความรู้ ท่านก็จะได้รับการชื่นชมจากสังคมส่วนใหญ่ ยกให้ท่านดูดีมีเกียรติพอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครบองค์ประกอบของมันนะครับก็คือแต่งตัวดีบุคลิกดีพูดจาดีพูดจาอะไรก็มีองค์ความรู้ที่ดีสุดท้ายปลายทางคืออะไรครับก็คือโอกาสทางสังคมที่ท่านจะได้รับคลิปนี้ไม่ได้มาบอกว่า ราศีเมษจะต้องรวยมีเงินเป็นพันล้านไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเรามาดูดวงชะตามาปรึกษาเรื่องดวงมาแนะนำเรื่องดวงตามดาวที่มันเดินตามจักรราศีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามดาวมันจะได้เกิดประโยชน์เกิดมรรคเกิดผลส่วนใครจะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านมันอยู่ที่พื้นดวงของท่านด้วยแต่ณคลิปนี้อยากจะบอกว่าท่านทำเถอะทำแล้วดีเกิดประโยชน์กับดวงชะตาของท่านดวงของท่าน เราเอาแค่นี้พอเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามแล้วนะครับสำหรับการดูดวงแล้วเอาไปปฏิบัติเพื่อให้มันถึงจุดหมายปลายทาง โอเคนะครับชาวราศีเมษเข้าใจตรงกันแล้วก็มีหลักเหตุหลักผลที่เราฟังแล้วอ๋อโอเคมันมีจังหวะ1 2 3 4ในความที่จะเป็นไปได้ทำให้ดวงเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นท่านลุยเลยครับและตอนนี้นะครับชาวราศีเมษโชคดีอีกหนึ่งอย่างคือ ท่านได้โบนัสจากดาวศุกร์ที่มันมาทับลักนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนโสดณช่วงนี้มีโอกาสเจอคนที่ดูดีสวยหล่อมีมาตรฐานตามที่ท่านอยากได้อยากมีอยากเป็น ย้ำนะครับเฉพาะคนโสดนะครับ ส่วนใครที่ไม่โสดมีครอบครัวอยู่แล้วท่านก็จะมีสถานะหน้าตาบุคลิกทางสังคมที่ดีมันอาจจะมีคนมาชอบท่านมาแอบปิ๊งท่านก็ได้แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของมองว่าท่านเป็นรูปแบบไอดอลของเขานะครับหรือว่าเป็นลักษณะที่ว่า เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาก็ได้คิดแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องคิดเชิงชู้สาวก็ได้สรุปง่ายๆว่าทั้งโสดและไม่โสดนะครับท่านจะได้รับการนิยมยินดีชื่นชอบเวลาที่ท่านออกสังคมเวลาที่ท่านเจอคน เมื่อท่านฟังคลิปนี้มาทั้งหมดนะครับท่านจะรู้เลยว่าท่านควรจะทำอย่างไรเริ่มจากการแต่งตัวปฏิบัติตนอย่างไรนี่แหละมันจะนำทางไปสู่การสำเร็จสู่เป้าหมายในการพยากรณ์ของคลิปนี้และตัวท่านเองชาวราศีเมษก็จะประสบความสำเร็จใน วันที่พระอาทิตย์ท่านย้าย1เดือนเต็มๆเลยนะครับกอบโกยผลประโยชน์ตรงนี้ให้เต็มที่นะครับชาวราศีเมษแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อๆไปที่ท่านฟังแล้วท่านจะรู้สึกว่านำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันได้มันไม่ใช่เรื่องงมงายในการมาฟังคลิปดูดวงหรือการพยากรณ์ลักษณะแบบนี้นะครับกดติดตามกันนะครับมาเป็นเพื่อนมาเป็นกัลยาณมิตรกันกับผมอาจารย์นันทพัทธ์บัณฑิตขอให้ท่าน